ปาดีป้าเด้อลุง สบายดีลุงป้า
สบายดีป่าลุง
บัดนี้แจ็คสิพากันไปใส่พี่น้องจ้า ต้องรอลุ่มรอส้มนะจ๊ะเพื่อพ่อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าเบิดมือเบิดวันยังไม่ได้ลงคลิปลงเขับอยู่พี่น้องเอ้ยไม่ได้ถ่ายคลิปเขับหยังลงไปก็บ่มีฮอดคนเบิ่งคนส้มเนาะภาคเบิ่งภาคส้มเนาะ น่าลอย อุ้ยหูกบบ่นี่ นี่นี่นี่ดำหูกบ
ก็ไม่เขียนเลยนู้นหน่อย
ดำคุดไม่กบนี่
ไปได้กบ
บ่ได้ทำไมแง่โอ้ย
ใจ นี่
หาเสียมพี่น้องเอ้ยหาเสียมไปชั่วโมง
อยากใส่เทียมเนาะมันเลิกได้เลยนะ มันบอกเขาเสียว โอ้ยดำนะคุณมาถือ
กบโลดมีโลดหันดำสาวว่ะ บ่เสือแง่บังโลด เป็นน้ำ ฮะ เจดำ กบข่อยว่ะ
มาคุณ
หามาแง่กัน
เอาไปตะกล้องให้ ซ่อง ซ่องซ่องซ่อง
ส่งไปเลย
น้องมันดีมารู้ เวลาสิคุยแถวหวยนะ มันเลิก สิคุดเทิงบ่
โอ้กำลังสิมีกบ
สุดท้าย
หูเป่า
เฮ้ย
หูเป่า
เปล่า
ไป พักน้องเดิม คุณลงไปประชุดสื่อๆลงไปคาควายเขียดใจแถว ห่มคุณอาจจะดำปะ ห่อนแดด แล้วมันสิอีซุกอีไซก่อน
เขาได้ ปลาดุกปลาคอ
ลงมาหอดหัวปะเนี่ย เห็นอยู่จะดำ โอ้ รายการ
ซ้อมเขียนมากนะกะอี มีซ้อมเขียนอะไรได้พี่น้อง
ลอยลอย อย่าไปใกล้เทียมมาดำนะลูก ลอยลอย
โอ้ยผมมีกินได้ได้ของเรา
เอ้ย
ยิ้ม เจดำคือหมาเนี่ยโตไปหมดละ
แล้วคนพวก
แน่น่ะแน่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
อ้า อุดปุกอยู่ นั่นออดเอาออดเอา
เขาก็ได้คือกัน
ตัวเดียวนะบ่
อันนี้
ลอยเรียกมาดูลอย ลอย ลอยเรียกมาดู ลอย อ้าวลอยกับลอย อยากสัวเขียดชายหนูน้อยก็ได้ ที่แม่แล้วเรามาคั่วตามอันมาคีนนี่แหละพลัง ยามเดือน6นะเนาะ หลายๆเนาะ
เชียร์ได้ดำ
โอ้ยมากวาดอยู่ซอยไปเลย
ด้ามเสียมด้ามใหญ่นี่ห่วย
<laughs> มันเกาะหัวแล้ววะ
โอ้ย
โอ้โหทางนี้ก็เอาตีนขวด มองเงาะมองอยากได้เสียมหน่อยดำ
เสียมดวงหนึ่งคือว่าอยู่สวน
กระด้วงนี่แหละอยู่สวนน่ะเจ๊ดำ
แม่ดวงหนึ่งบ่เห็นนำเด้อจ้ะ เห็นแต่ดวงเดียวเอากับไปคุณ
พากันย่างห้าหกตาน่ะจน
เอากับไปคุณมาผ่านี่นะ
อยู่ไสบ่บาดนี่
จากมาที่สวนนี่นะคือว่า
คือแต่แรกๆแท้ ตอนแรกๆเราออดออดออดโอ้เละเละอยู่ อย่าลืมพี่น้องจ้า ฝากเบิ่งผักส้มทองน้องมินี่แน่ปลาดุง
เห็นบ่บาดนี้บ่
หาอยู่หากินยามแรงๆเนาะ มันแดดฮ้อนโพดพี่น้องเขาสิหาแต่ถึงกันเลย
เฮ็ดดีๆได้ดำ
โอ้ยไม่ก็ตาไว้กูเจ้าแหละ
นางก็ตาไวนางวะ
ตาไว้หากระไดตัวเดียว
ได้หกได้หกตัว
<laughs>
ได้หกดำได้ตัวเดียว
ไอ้โหนี่
โอ้
ไอ้ดำห้องไม่ติงปุ๋ย
น่ะ โอ้ย
มันแห้งโพดบ่ฝรั่ง
บ่มันก็สูงอยู่
มันต้องคั่วลงเลยเลยเด้อ
มันก็สูงเท่านี้แหละ
เด้อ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 
น้องดำสอง คั่วจนน่ะ เหื่อย่อย เอีย
ป้าโต
มันเสียจีดับกับบานนี่แหละเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ขอส่งข้อความไป
ตรงนั้นเลย
ขอว่า
ดำสิเอา
เอาดูพี่น้อง มันเวอร์
สวัสดีพี่น้องก็เป็นมีเกียรติว่ะ หรือว่ามันลงบ่ฮอด
เออเนี่ยๆเออน้องดำได้ละ
สวัสดีค่ะคนนะ
เอ้า สามโตเลยเด้อ
ยังบ่เห็นพี่น้องของเฮา มันย่านบ่เนาะ
มันเกิน
เอ้ยสี่โตแล้ว
โอ้ยน้องดำมาแล้วพี่ทั้งหมองเราเช้านั่งพี่ดำเลย
ห้าโตแล้ว
โอ้
ลงอย่าไปเลย
เอามัน
โอ้มันตื้นโพดเลย
เฮ้ย
อยู่ได้สองตัว
จะได้
หนึ่งท่าน
วิธีการขัวพี่น้อง เตรียมชั่วชั่วชั่วไป
นี่เด้นี่ตัวหนึ่ง
ใช่เฮ้ย
นี่
โอ้เว้ย
นี่
ใจเออ เขียนน้อยนี่เฮ้ยเอาเนี่ย
น่าเห็นว่าเธอเดียวสอง
ไอ้ดำ
นี่
เทียบอ่ะ
เฮาหึงโหดให้หมด
ตัวเดียวหนึ่งอุ้ย
สอง
<laughs> ยากเนี่ย
นี่
ย่านหยังย่านแนวครัวนี้
แน่แน่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นไม่ใช่เลย
มึงเนาะย่างบ่
ยากเลยจ้า
หาเสียมบ่เห็นเลย จัดเพิ่นซะ
เนี่ย ยิ้มตบง่ายหนึ่ง
นี่สาม โน่นหมด
สองตัวเลยพี่น้อง ไอ้ดำบ่เห็นเพิ่นเขี่ยออกมาสองตัว ดำนี่เจ้าว่ามันเขี่ยถิ่มนำเนาะหมดเนาะ
โว
มันบ่ค่อยเห็น
แล้ว
อันนี้ให้ไอ้ดำเอ้ย
เอาไปเห็นแวบๆแล้วก็
ฮะ
เตา
นี่บอนกันละสาวบ่เห็นแล้วก็แล้ว
สี่ของเฮาน่ะหมด
เขาหาแล้ว
มัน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 
โอ้ขนาดทำมาน้ำลังแล้วฮะ
เออ
หนึ่งสี่ ห้าหกพูด
เป็นมา
โอ้มานพี่น้องชมใหญ่ ไปนำกับมี
ไป
ไม่ได้
เอาทำไม
อย่าเจ้า
เลย เขียนน้อยเองก็แซ่
ไม่ใช่
ร้อยน้ำเด้อลูกผูกออกไปทางประดามผูลูก
เด้อ
ผูกไปทางหน้าประดามผูเลย
ดำของเราได้หกเลยได้ดำ
เอาเลยต่อยไปก่อน
เยี่ยมเทียเข้ามาทางนี้
เจ็ดดำพวกแม่พี่น้องมาน
เอา โหเฮ้ยตัวใหญ่
โอ้สังเกตพี่น้องว่าให้มานยังได้ใหญ่กว่าหมู่
โอ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ละผู้เออโต
นี่ดิ
เอาแล้วแม่น้ำตาล
อะไรไม่ไร
โอ้
ในเสียมประดามเลย
ย นี่
โอ้ยอย่าเดี๋ยวสิ เอามามามา เอาเด้อเอาเด้อตัวใหญ่เห็นกระเสียบ
เฮ้ยกูเอาตัวใหญ่
ขอโทษขออภัยนำคนไม่กินเขียด
เท่าไรแล้วของเฮานะดำ
เอา
ทราย
มอด
ได้หาตัวหกตัวนี้
ห้า หกหรือเจ็ดเดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่งมันไปดิ
หกวันเจ็ดเดี๋ยวนี้
ฮ่าน่าน่าน่าไม่ตัวบ่แม่นบ่ดำ
หกอ่ะหก
โอ้
หกเท่ากับหก
ดำคือเห็นเขียดนี่นะ
เออ อ่าว่าวอยู่ไอ้ผู้สาวว่าวดู
เอาได้ตัวนี้นะ ถ้าก็ได้ตัวหนึ่งลุงเอ้ย
เอา
เออ
<laughs> อ้าวของเฮาได้เท่าไรเลย
บ่นับเลย
แปดพูนน่ะแจ้งมาดำแล้ว
เอ็ดปิด
นะเออแซงแล้วแซงแล้ว
น่ะเห็นบ่ดำ
ใช่เลย
สำคัญกับ อาดำ
นี่นี่เฮ้ย
เก้า
นี่น้องป้านี่ ทำกันอีกเลย
ไป
เก้าเก้า
มาดำนี่มาก่อนเฮาซื้อ
เทียบน้อยตามตัวก่อนที น้อยยังเอาไหมลูก
เขียนหน่อยนะ
เอาลูกเขียน
น่าเห็นบ่
ต้นเห็นกันใหญ่พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเคยหลานะชมมัน
นั่นนั่นนั่น รั้วใหญ่
ชมเสียมใหญ่
สำคัญสำคัญ
พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์โพดโพบ่เคยเห็นจักเถื่อเด้อ
เสียมใหญ่นี่
เออ
เออ ว้าว
โอ้ยขวดเอาเบิดแหละ
โอ้น่ะ เจ้า
มายังแม่สิออกไปแล้วมันเบิดแล้วนี่มันเบิดแล้ว
โอ้และเมื่อบ่
เห็นไหม
เครื่องพ่อเลยก็ได้
หืม
เขียนยามนี้มันก็สิเข้าดินทรายเนาะเพราะว่าน้ำมันแห้งแน่
อย่ามองลูกอย่ามอง
โอ้โดเสียมันบ่ได้ฮู้เด้อว่าเป็นลูก
หาดำมึงดูไอ้ดำเขาบ่เห็น
นี่ของเฮา
ใช
มอด
อันนั้นแล้วในมือนะ
่
นี่ของเฮามอด
<laughs>
นับโลดของเฮาฮะ
เขาเอาเด้อ
ร้อยมึงดูลูกกันเลย
โอ้ปัญญาก็ว่าหยัง
ขอมายังมันหกนี่สิออกไปเลย
ตรงไหนมันเริ่มเป็นตรงไหนเลี้ยวใส่ปาก
นะ
มาบ่ยอมครัวลงทำไมเฮ้ย
มีแต่หมดแดง
กบกบเจ็บเจ็บมันหมดซีดิน
นี่
นั่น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 
เห็นบ่ของเฮานะ
เดี๋ยวพี่น้องมันอยู่แบบนี้
ของเฮาเด้อตัวนี้
หมูแดงเอาไว้ไว้เนี่ย
ของเฮา
ตอนแรกของโตของกูจับอยู่เนาะ
นี่ของเฮานะเขียดบ่เอาดอกเขียดนะ ปล่อยมันซะ
ว่าเอาเบิดเลยเพิ่นน่ะ
นี่ของเฮานะนี่
เอาไม่เฮ้ยเขียนหน่อยนะ
มานพี่ลึกพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะช่องน้องมินนี่ มานอีหลีย้อนเชียมใหญ่เคยหล่า เอ้าตัวปล่อยมานำบ่เดี๋ยวนี้
เอา
นี่พี่น้อง
ไอ้มอสที่ปล่อยมาเฮ้ย
เอา
<laughs> งงได้นี่นะ
ตกลงนะได้เดี๋ยวนี้หมด
ดีตกมาโลด
ถ้าหาข้าวก็ปล่อยนะบ่ได้
เออ
น้องดำจนได้เลี้ยวเบิ้งเฮ้ยเจอเสียมใหญ่เฮากว่า
นางเบิ่งชื่อๆแล้ว
ไปพอเมื่อพอแกงพออู้แล้ว
ไปหม้องใหม่ไป
พอแกงปะ
พอแกแล้วเด้อพ่อแล้วครับ
กินผลสามตู้ ที่เหลือเอาให้เผือก
เสียน้อย
มา
ไอ้ดำควาย อยู่ร้อยไปไหนจังควาย
ตอนไหนสิเห็น
อืม
มาตึกปลาแต่หัวตะหมวนเนาะ
ตัวน้อยก่อน
นี่เป็น
มันนี่มันนี่ฮะ
แล้วกบไหมลูก
จะมาจะมา
ตรงนี้ป้ามันก็มูลเลยเฮ้ย
มา เอา ก็ให้ไปหนึ่ง
บ่มีนะเนี่ยมันมักมีอยู่หลุมเนี่ย
ว่าเราไปตึกแง่ได้เลยอ่ะเนาะ
ยังเลย
ว่าไงวะไปตึกแง่เลย
บ่มีหมองนี้เราดำ เฮ้ยมอดเอามานำเลย
มันก็มีเป็นหม่องเด้อ
นายหิวน้ำ
อยู่เป็นหม่องได้มันก็ได้ เกือบ ดำโอ้ย
โอ้ตัวเดียวนะ
ไปวางใหม่เลย พี่น้องจ้า เรือเท่านี้
คนหายไปหนึ่งคน
<laughs>
บ่าวมอดเมื่อเลย เพิ่นมีนัด
มีนัดไปใส่
ร่างกาย
ฮะ อีร้อยสีทองยังลูกเจ้าน้องก็ขึ้นเลย
บ่มีดอกดำไว้โดนน้อย
พ่อหาว่ามันบ่มี
มีบ่ไอ้ดำ
เบิ่งกันมันมี
ไปพี่น้องเอ้ยไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ อยู่ดีมีแฮง
ไอ้ดำมา
ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อไปอย่าลืมพี่น้องเอ้ยส่องน้องดำนี่น้อยส่องนี่น้อยพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้องดำแล้วก็น้องมินิ ไปไหม ไปแล้วสบายดีเอ้าได้ได้ดำ มาแล้วน้องดำกะ
มาขอ
นี่เนาะ นี่นะฮิมเนาะ
นี่
ได้ได้ได้ดำ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน ฝากเป็นฝากชมเนาะ ขอบใจทุกคอมเมนต์ลังเถอะลังคอมเมนต์เฮาก็สิบ่ได้กดใจแล้วก็สิบ่ได้ตอบเนาะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ส่วนมากเฮาสิกดแต่ใจเนาะเพราะว่า2 2 3 2ก็พอแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อไปแล้วสบายด
เด้ครับเจีออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
โตะอ้วนๆเลย